ทำอะไรครับวันนี้ทำเมนูอะไรครับ ทำอะไรกินครับวันนี้
ทำไมจะเตี้ยโอ้คือ
เออ ตำบักหุ่งจ้าตำบักหุ่งด้าจ้า พอแล้วเนาะ พริก
เข้มว่าไม่เลี่ยนั่น
เอาอีกละเอาอีกละมาแทรกเขาอีกละ
ตำบักหุ่งเข้ม
ผมกำลังลงยูทูบอยู่ว่า
ใส่อะไรบ้างครับนี่
ชื่นใจเลย
อืม
ใส่ครกค่ะ โอ้ยพี่นุชเอ้ย
ยังงั้นต่อ
ผัวพี่จะเป็นนักยูทูบเบอร์ใหญ่แล้วกูก็อาย บทจะถ่ายบทจะอะไรอยากเป็นนักยูทูบเบอร์ก็ถ่ายอ้าวไม่ได้ปรึกษาเพื่อนพ้องกันเลย เขาพร้อมหรือเปล่า
เริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้ว
มันบ้ามานี่เด้อมันบ่ได้ว่านะ
จักเพื่อนพร้อมไม่พร้อม ถ่ายเอาเลย ภูมิใจ ภูมิใจด้วย พี่ต้องไปทำ มองไม่เห็นรู ใส่ลายหวาน อ่านใส่ผงนัวอ่าน
ใส่โคกใส่ยังว่าไปตัวใส่แบบพริกใส่กระเทียมมาไปเข้าไป
ใส่โคก มะนาวแล้วพี่จะมาถ่ายนี่มะนาว
โอ้ชีดัง